ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตร Razer ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ บทที่เจ็ดด่านที่หนึ่งนะครับ ไอเทมนะครับก็จะเป็นโล่ เลท ห้าสิบแล้วก็บวกหนึ่งนะ กดห้าสิบบวกหนึ่งแล้วก็เรทนะครับ เดินไปทางขวานะครับ ยิงตัวลงก่อนนะ ตัวนี้ปาบอลแรงมากนะครับ กดเรทแล้วก็ห้าสิบนะครับ ฆ่าทีละตัวนะ ตัวนี้ก็กดเรทแล้วก็ห้าสิบนะครับ โหยิงโดนเราอีกอ่ะ ถ้ายิงไม่โดนอ่ะ จะดีมากครับถ้ายิงโดนแบบนี้นะครับแนะนำไม่ออกนะ แล้วก็เริ่มใหม่นะครับมันมีโอกาสวืดอยู่นะ กดห้าสิบบวกหนึ่งแล้วก็เรทนะครับ กดเรทแล้วก็ห้าสิบ เหมือนกันครับ เรทแล้วก็ห้าสิบนะครับ นี่ครับ ยิงไม่โดนแบบนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับ เราจะไม่โดน damage เลยนะ เห็นไหมครับตัวลมนะครับปาแรงมากนะ ตัวนี้ครับกดห้าสิบนะแล้วก็ยิงตัวลมต่อครับ มุมไม่มีนะ กดห้าสิบครับ เอาชัวร์ๆนะครับ กดห้าสิบแล้วก็บวกหนึ่งนะครับอันนี้เอาชัวร์ๆเลยนะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ต้องยิงตัวนี้ก็ได้นะ จบบอสได้เลยนะครับ ฆ่าแม่มดได้เลย พาวครับ เดินดีๆนะครับ ระวังตกนะ ยิ่งเธอไหลนะครับ บัฟของราชินีมดนะครับ ก็จะยิ่งเยอะนะครับ แล้วก็จะยิ่งตีแรงนะ ไอเทมไหนไม่ใช้ครับ เราทิ้งไปเลยนะ เห็นไหมครับ ถ้าเรายืนแบบ เนี่ย แถวๆนี้นะครับ มันจะทำให้เรานะไม่โดน damage นะ ห้าสิบไม่มานะ ไม่เป็นไร น่าจะแตกแล้วแหละ ไม่แตกก็เธอหน้าต้องแตกแล้วแหละ โอ้เลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ